อัปเกรดหน้าจอติดรถยนต์ TOYOTA REVO GR Sport ซึ่งสามารถใช้งานตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเดิมกับหน้าจอขนาด สิบสาม นิ้ว MICHIGA neo สิบสาม Plus ได้ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม แมทธิวจาก P.ONE caraudio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามาทำการติดตั้งตัวหน้าจอ Android ที่มีขนาดใหญ่พิเศษถึง สิบสาม นิ้วนะครับ เข้ากับรถรุ่นพิเศษ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัว TOYOTA REVO GR Sport ที่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เป็นระบบเดิมของตัวรถด้วย ในตัวรถคันนี้เนี่ยงานติดตั้งนะครับต้องใช้ชุดสาย CANBUS เพื่อให้ตัวกล้องรอบคันสามารถทำงานร่วมกับตัวจอ สิบสาม นิ้วของเราได้ ซึ่งในวันนี้นะครับลูกค้าก็เลือกเป็นตัวหน้าจอ สิบสาม นิ้ว ในรุ่นที่มีชื่อว่า MICHIGA neo สิบสาม Plus ซึ่งมีสเปคนะครับเป็น RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ CPU Snapdragon สองจุดศูนย์ GHz นะครับ ถือว่ารวดเร็วมาก ๆ และยังเป็น Android สิบสาม อีกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าลักษณะงานติดตั้งเป็นยังไง และและการใช้งานนะครับ ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ร่วมกับตัวจอตัวนี้เนี่ย ลักษณะภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง ติดตามชมได้เลยครับ ตอนนี้นะครับในตัวรถ TOYOTA REVO GR Sport นะครับ ในรุ่นที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ก็ติดตั้งตัวจอ MICHIGA neo สิบสาม Plus เข้าไปแล้วล่ะครับ ในตัวกล้องรอบคันเนี่ยลองมาดูกันหน่อยนะครับ อันนี้คือมีเปิดประตูนะฮะ เข้าเกียร์ถอยขึ้นแบบนี้นะครับ กดเปลี่ยนมุมได้ฟึบ อันนี้คือเกียร์ถอยนะครับ สมมติไปเกียร์ D เราสามารถกดตรงนี้เพื่อเปลี่ยนมุมได้ กดปุ๊บเปลี่ยนมุม กดปุ๊บเปลี่ยนมุม อย่างนี้นะครับ เข้าสู่เกียร์ P เหมือนเดิมครับ กล้องรอบคันทำงานได้เป็นปกตินะครับ เซ็นเซอร์ก็ทำงานได้เป็นปกติ ส่วนแอปพื้นฐานเนี่ยเราจะเล่นแบบคร่าวๆให้ดูนะครับ อย่างเช่นตัว YouTube นะครับ ในลักษณะแบบนี้ control อะไรใช้งานได้นะครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อนเพลง เลื่อน track ต่างๆนะครับ ตัวนี้เร็วนะครับ เป็น ซี พี ยู Snapdragon นะฮะ ตัวนี้ใส่ Base Box เป็นตัว เอ็ม ที เอ็กซ์ นะฮะ นี่คือในส่วนของตัว YouTube นะครับ เบื้องต้น ต่อมานะครับ คันนี้เราติดตั้งไมโครโฟนเข้าไปด้วยนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้สามารถสั่งการด้วยเสียงจากตัว Google Map ได้นะครับ Google Map ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูกัน ไปสวนจตุจักร ในระบบเดิมทั้งหมดนะครับของ GR Sport คันนี้ทำงานร่วมกับตัวจอตัวนี้ได้นะครับ เดินทางในลักษณะนี้ได้ สั่งการด้วยเสียงนะครับ ต่อมานะครับ การแบ่งครึ่งจอนะครับ กดอย่างนี้ กดอย่างนี้นะครับ ในตัว Neo สิบสาม Plus ตัวนี้เป็น RAM แปด ROM สองห้าหก นะครับ สามารถใช้งานแบบนี้ได้นะครับ เลื่อนเต็มจอกดแบบนี้ได้ นี่เป็นลักษณะของการใช้งานคร่าวๆนะครับ ของตัว Neo สิบสาม Plus เมื่อติดตั้งเข้ากับ REVO GR Sport นะครับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวการใช้งานในส่วนของตัวหน้าจอ Android ที่มีขนาดโคตรใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับ อย่างตัว MICHIGA neo สิบสาม Plus นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีตัวหน้าจอ สิบสาม นิ้วนะครับ ที่สามารถหมุนได้ในรุ่นที่มีชื่อว่า MICHIGA Nova เก้าสิบ อีกด้วย ก็แวะมาทดลองเล่นได้นะครับ ที่ร้าน P.ONE caraudio เรามีสาขาอยู่ทั้งหมด สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ กระจายอยู่หลากหลายจังหวัดเลย และที่สาขากรุงเทพนะครับ ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ตรงข้ามกับเซเว่นแยกหนึ่ง มาทดลองเล่นได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ ใครสนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับทางเรานะครับ พูดคุยกับทางเราได้นะครับ ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE caraudio วันนี้ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัว REVO GR Sport ใช้งานกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ร่วมกับตัวหน้าจอ สิบสาม นิ้วที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้ และไปเจอกันคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ